สวัสดีครับพบกับผม Shopkrabb นะครับวันนี้ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหลักการสุดคลาสสิกสามข้อนะครับที่คุณสามารถเอาไปใช้ในการลงทุนหุ้นนะครับให้ปลอดภัยได้อย่างตลอดกาลเลยนะครับผมใช้คำว่าตลอดกาลเลยนะเพราะว่าด้วยหลักการที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังพวกนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่เราสามารถใช้ได้เรื่อยๆนะครับไม่ว่าสภาพตลาดมันจะเป็นยังไงก็ตามนะครับทีนี้มาดูกันว่าไอ้หลักการสามข้อนี้มันมีอะไรยังไงบ้างนะครับข้อที่หนึ่งนะครับก็คือหุ้นที่คุณจะเลือกในการลงทุนหรือว่าวิธีการที่คุณจะใช้ในการลงทุนนะครับอันดับแรกนะไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งสำคัญก็คือว่าหุ้นเหล่านั้นหรือบริษัทเหล่านั้นที่คุณเข้าไปลงทุนต้องเป็นบริษัทที่ดี เสมอ นะครับคำว่าดีเนี่ยมันอาจจะมีคำจำกัดความที่แบบค่อนข้างกว้างเนาะถ้าให้ผมแยกเป็นแบบหัวข้อย่อยๆนะครับสิ่งที่ผมมองว่าบริษัทไหนดีเนี่ยอันดับแรกนะครับผมจะมองว่าบริษัทนั้น หนี้สิน ต้องน้อย นะหนี้สินต้องน้อยนะครับน้อยกว่าอะไรน้อยกว่าทรัพย์สินน้อยกว่า ส่วนของผู้ถือหุ้นอะไรพวกนี้คือพูดง่ายมันเปรียบเสมือนคนเราครับถูกปะถ้าเรานะนาย A กับนาย B นาย A เนี่ยนะครับมีหนี้อยู่ หนึ่งพัน ล้าน นะ หนึ่งพัน ล้านนะครับนาย B มีหนี้อยู่ หนึ่งหมื่น ล้าน นะครับ คำถามคือใครมีหนี้สินมากกว่ากัน หลายคนก็จะบอกเป็นนาย B ถูกไหมแต่ผมอยากจะบอกว่าเราไม่สามารถดูแค่หนี้สินแบบนั้นได้เราต้องเทียบกับอะไรครับต้องเทียบกับทรัพย์สินของเขาด้วยถูกไหมถ้าบอกว่านาย A เนี่ยมีหนี้ หนึ่งพัน ล้านน่าจะดูดีกว่านาย B ที่มีหนี้ หนึ่งหมื่น ล้านแต่ลองดูข้อมูลถัดไปนะครับถ้าผมบอกว่านาย A นะครับหนี้สินมี หนึ่งพัน นะแต่ทรัพย์สินเขามี หนึ่งพันห้าร้อย ล้านครับ นะกับนาย B มีหนี้หมื่นล้านแต่ทรัพย์สินเขามี หนึ่งแสนล้านครับ พอเห็นเลยไหม แสดงว่าคนที่มีหนี้สินน้อยกว่าเนี่ยเป็นนาย A หรือนาย B ครับ นาย B พอเห็นภาพไหมเพราะอะไรเพราะอัตราส่วนของเขาเนี่ยเขามีทรัพย์สินแสนหนึ่งแต่มีหนี้สินแค่หมื่นเดียวกับนาย A มีทรัพย์สินทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย แต่เป็นหนี้สินถึง หนึ่งพัน ล้านเพราะฉะนั้นแบบนี้ผมจะไม่เลือกลงทุนที่นาย A นะแต่ผมจะสนใจนาย B มากกว่าพอเห็นภาพไหมครับนี่คือเรื่องของหนี้สินนะเพราะฉะนั้นต่อมานอกจากหนี้สินแล้วดูอะไรอีกนอกจากหนี้สินผมก็ดูเรื่องของการทำกำไรนะครับ กำไรควรจะต้องสม่ำเสมอหน่อย นะสม่ำเสมอของผมไม่ได้หมายความว่ามันต้องโตขึ้นทุกปีนะครับหมายความว่ามันค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆก็ได้นะครับหรือเท่าเดิมก็ได้หรืออย่างน้อยขอให้อะไรครับขอให้ เขายังคงกำไรต่อเนื่องทุกปีผมมองแค่นี้ก็โอเคแล้วจริงไม่จริงคือผมอยากให้มองพวกเรามองง่ายๆนะเป็นส่วนของคนเราว่าแทนที่เราจะมองว่าบริษัทนี้ต้องโตขึ้นตลอดทำไมไม่มองครับว่าเรามีเงินเหลือทุกปี ทุกๆปีเราค้าขายเรามีกำไรทุกปี แค่นี้ผมว่าก็โอเคแล้วปะแต่ในทางกลับกันครับ ถ้าอีกคนนึงเป็นครับ ปีนี้กำไร ปีต่อมาขาดทุน ปีต่อมากำไร ปีต่อมาขาดทุน ปีต่อมาขาดทุน ปีต่อมากำไร แบบนี้ ผมเรียกว่าไม่สม่ำเสมอนะ เรียกว่าไม่ stable โอเคปะเพราะฉะนั้นการที่เราเจอบริษัทเหล่านี้นะครับ เราจะไว้ใจกับมันไม่ค่อยได้ ถูกปะเพราะเราไม่รู้หรอกว่าในอีกปีอีกสิบปีข้างหน้าจะมีกี่ปีที่กำไรและกี่ปีที่ขาดทุน จริงไหมครับ แต่ถ้าเราอย่างน้อยเราเห็นว่าเฮ้ยทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเขากำไรมาตลอดนะ จะกำไรมากจะกำไรน้อยไม่รู้แหละ แต่ <coughs> กำไรต่อเนื่อง แบบนี้เราค่อนข้างไว้ใจเขาได้ไหมครับ ว่าเขาน่าจะมีการบริหารจัดการที่ดี ถูกไหมผมมองแค่นี้จริงๆนะ อันนี้คือบริษัทที่ดีนะ ก็คือ หนึ่ง ดูเรื่องของหนี้สิน สอง ดูเรื่องของกำไรสม่ำเสมอนะครับอ่ะทีนี้ปัจจัยที่สองที่เราจะดู ในหลักการสุดคลาสสิกนี้ก็คือ หุ้นที่เราจะเข้าไปลงทุนหรือบริษัทที่จะเข้าไปลงทุน ผมมองว่า ให้โฟกัสกับหุ้นที่ปันผลสูง ถามว่ามันดีไงมัน safe ตรงที่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณเลือกหุ้นที่ปันผลสูงนะครับ value หรือ valuation ของมันน่ะจะต่ำทันที value ต่ำหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าราคาที่เราเข้าไปลงทุนณวันที่ปันผลมันสูงๆ อย่างเช่น ถ้าเราเจอหุ้นปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ value เนี่ยรับรองว่าต่ำนะ ถ้าเจอหุ้นปันผล แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี รับรองว่าต่ำ แต่ถ้าเราไปเจอหุ้นปันผล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี อันเนี้ย ไม่รับรองว่าต่ำ อันนี้เรียกว่าผิดปกตินะครับ ในตลาดหุ้นนะผมให้คติอันนึงไว้แล้วกันว่า อย่าไว้ใจอะไรที่มันดูมากเกินไป และอะไรที่มันดูน้อยเกินไป อะไรที่มันสุดโต่งในแต่ละทางไม่ว่าจะทางบวกหรือทางลบนะครับ ให้หนีออกมันออกมาไกลๆก่อนนะ อย่างเช่นเนี่ยปันผลปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนีออกมาออกมาไกลๆก่อน มันอาจจะเป็นการปันผลหลอกก็ได้ มันอาจจะมีเรื่องของปันผลพิเศษเข้ามาหลอกล่อเราก็ได้ เพราะฉะนั้น อย่าไว้วางใจ อะไรที่มันดูโอเวอร์มากเกินไปทั้งทางบวกและทางลบนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่อยู่กลางๆเนี่ยโอเคละนะครับ ไม่มีปัญหานะ แต่ในทางกลับกันถ้าเราไปเลือกลงทุนในหุ้นที่ปันผล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไงครับ โอกาสบอกเลยนะ ส่วนใหญ่เรียกว่าประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ้นที่ปันผลต่ำ value มักจะแพง นะ ราคามักจะแพงด้วย เพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงกันไว้ให้ดี แล้วโฟกัสแต่หุ้นที่ปันผลค่อนข้างสูงหน่อย เอา เอาถ้าเป็นตัวเลขก็คือประมาณ สาม สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ขึ้นไปผมว่าใช้ได้หมดนะครับ แต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับในแต่ละธุรกิจด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปดู detail ละเอียดอีกทีนึง แต่ว่าอันนี้ผมเอาหลักการแบบเบื้องต้นให้เราพวกเราเข้าใจก่อนนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ มาถึงข้อสุดท้ายก็คือหลักการข้อที่สาม สุดคลาสสิกข้อที่สาม หนึ่ง ไปแล้วถูกไหมก็คือเลือกหุ้นที่ดีเท่านั้น สอง เลือกแต่หุ้นปันผลสูงเท่านั้น เพื่อจะได้ valuation ที่ต่ำ พูดง่ายๆว่าเราจะได้เข้าซื้อตอนที่มันต่ำกว่ามูลค่านะครับ แล้วข้อที่สาม เมื่อเราทำข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ได้แล้วนะครับ เราก็อย่าไว้วางใจมันมากเกินไปเหมือนเดิม เห็นไหมเหมือนที่ผมบอกว่าอะไรที่สุดโต่งในเรื่องของการลงทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบ ไม่ ไม่ ไม่เคยเกิดผลดีต่อนักลงทุน อยู่แล้วนะครับไม่เคยเกิดผลดีต่อนักลงทุนเลยเพราะฉะนั้นเราอย่าไปสูตรแบบนั้นนั่นหมายความอะไรครับหมายความว่าเราอย่าไปไว้วางใจครับหรืออย่าเราอย่ามั่นใจในตัวเองมากเกินไปว่าไอ้สิ่งที่เราเลือกมาไอ้สิ่งที่เราคัดมาเนี่ยนะครับหรือบริษัทที่เรา pick up ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นบริษัทที่โตแน่ๆในอนาคตเพราะฉะนั้นหลักการข้อสุดท้ายก็คือคุณควรจะต้องกระจายความเสี่ยง นะครับเสมอ คือพูดง่ายว่ากระจายลงทุนนะครับอย่าใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียว นะครับนะเรากระจายไปได้เลยครับเพราะอะไรมันเหมือนกับเราส่งทัพเรือออกไปอ่ะผมเปรียบเหมือนเหมือนสงครามนะเราส่งทัพเรือออกไปครับ นี่เราส่งทัพเรือไปเลย ยี่สิบสามสิบ ลำส่งไปได้หมดครับ นะถ้าลำหนึ่งโดนยิงล่มไปไงครับเรายังมีกองทัพส่วนที่เหลือลุยต่อถูกปะแต่ถ้าวันนี้เราใส่ลงไปตรงนี้เยอะใส่ตรงนี้เยอะใส่สี่ลำแรกห้าลำแรกเยอะอีกสิบลำที่เหลือเราใส่ไปนิดเดียว ถูกไหมครับเวลามันโดนป้างยิงล่วงยิงล่วงยิงล่วงสามอันแรกเนี่ยเป็นไงครับ ไอ้สิบอันสิบลำที่เหลือเนี่ยกลับมาช่วยลำเนี้ยสองลำเนี้ยไม่ทันนะครับกลับมาช่วยพอร์ตที่มันขาดทุนไปสามลำเนี้ยไม่ทันนะถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าเราควรกระจายความเสี่ยงเท่าๆกันนะครับอย่าไปรักอย่าไปชอบใครอย่าไปมีทหารเอกคือตลาดหุ้นน่ะมันไม่ใช่สงครามนะครับมันไม่ใช่ อะไรที่วัดกันด้วยพละกำลังอ่ะนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นมันเป็นการคาดเดาในอนาคตเสมอ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราลงทุนวันนี้เพื่อหวังว่าเป็นไงครับอีกสามปีห้าปีข้างหน้าไอ้หุ้นที่เราเลือกจะโตถูกปะแต่คำถามคือเราสามารถรู้ล่วงหน้าไหมครับว่าวันนี้สิ่งที่เราลงทุนไปอีกสามปีจะโตห้าปีจะโตบอกไม่รู้หรอกเพราะการลงทุนของบริษัทในวันนี้ที่เขา invest เงินไปสร้างโรงงานไปลงทุนนู่นนู่นนี่นั่นไป take over แต่เรารู้ไหมว่าอีกสามปีห้าปีข้างหน้ามันจะโตจริงๆกล้าเอาหัวเป็นประกันไหม ถ้าเราไม่กล้านะครับอย่าไว้ใจมัน นี่คือกฎการลงทุนของผมเลยนะนี่ก็คือสามข้อที่เป็นเมนหัวใจของผมเลยเพราะฉะนั้นข้อที่สามเนี่ยต้องบอกว่านี่คือหัวใจของการลงทุนที่จะทำให้พอร์ตคุณเติบโต ผมบอกว่าไอการเลือกหุ้นบริษัทที่ดีหรือเลือกหุ้นปันผลสูงอ่ะไม่สำคัญเท่าข้อนี้นะครับนี่คือข้อที่ผมเน้นย้ำมากแล้วก็มีเคสของนักลงทุนหลายท่านมากๆที่ เลือกหุ้นได้ดีนะบริษัทที่ดีนะแต่เขาไม่กระจายลงทุนผลตอบแทนแย่กว่าเยอะนะครับแย่กว่าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะเพราะฉะนั้นผมบอกว่าวันนี้สิ่งสำคัญมากที่สุดคือคุณอย่าไว้ใจหุ้นครับ นะเพราะหุ้นไม่เคยรักเราหุ้นไม่เคยไว้ใจเราแม้แต่วินาทีเดียวเราวันนี้เราซื้อหุ้นไปแล้วอาจจะเฮ้ยเราเขียว happy วันข้างหน้ามันจะร่วงฟลอร์ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งสำคัญคือให้คุณกระจายไปเท่าๆกันนะครับใส่เงินไปเท่าๆกันในหุ้นแต่ละตัวคำถามคือควรถือกี่ตัวดีนะครับผมบอกว่า ถือเยอะๆไปเถอะ นะถือเยอะเท่าไหร่ก็ได้ ไม่จำเป็นยิ่งถือน้อยยิ่งน้อยนะฟังให้ดีนะยิ่งน้อยความผันผวนยิ่งสูง ยิ่งเยอะความผันผวนยิ่งต่ำ นะครับอย่างเช่นถ้าเราถือหุ้นห้าตัว สิบตัว ถ้าคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการลงทุนมา ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี โอเคครับ คุณอาจจะเห็นรอบของวงจรเศรษฐกิจนึกออกไหมแล้วคุณสามารถถือแบบนั้นได้ เหมือนที่กูรูหรือนักลงทุนดังๆหลายท่านบอกว่าถือหุ้นไม่ต้องเยอะตัว ถูกไหมเพราะอะไรเพราะเขาผ่านมาแล้วไงเพราะเขารู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวตลาดหุ้นพอมันร่วงเดี๋ยวมันก็กลับมา เพราะฉะนั้นเขาลงไปไม่กี่ตัวก็พอแล้วเขาทนสภาวะความผันผวนได้ พอร์ตเขาพันล้าน หมื่นล้านถูกไหมครับแต่พอร์ตเราเท่าไหร่เราต้องดูให้ดีนะว่าเกมของเราเป็นเกมเดียวกับเขาไหมถ้าเกมของเราคนละเกมกับเขาเราอย่าไปเอาวิธีการของเขามาใช้กับเกมของเรานะครับถ้าพอร์ตเราหลักล้านพอร์ตเราหลักสิบล้านอย่าเอาวิธีการของพอร์ตหมื่นล้านพันล้านมาใช้นะครับใช้ไม่ได้นะ อย่าหลงผิดนะครับหลายคนน่ะพลาดเรื่องนี้มาเยอะนะครับแล้วก็สุดท้ายลงทุนตามกูรูลงทุนตามนักลงทุนดังๆหลายๆคนตามเซียนหุ้นแล้วก็เจ๊งกันเพราะอะไรเพราะสายป่านเราไม่ได้ยาวมากพอเพราะผลตอบแทนหรือสิ่งที่เรารับกลับมามันไม่คุ้มมากพอ พอเห็นภาพไหมครับ นะครับอ่ะแต่ทีนี้คำถามคือผมแนะนำให้ลงทุนประมาณกี่ตัวปัจจุบันน่ะ ตัวผมเองนะผมถือหุ้นอยู่เป็นร้อยนะเป็นร้อยตัวนะครับแล้วก็ถืออย่างสบายใจมากๆนะครับไม่ต้องเฝ้าหุ้นไม่ต้องอะไรไม่ต้องดูไม่ต้องคอยระแวงไม่ต้องอะไรมันเลยนะครับเพราะอะไรเพราะเรามองเกมยาวถูกไหมแล้วคือผมใช้ concept ว่าเหมือนอย่างที่ผมบอกอะ ส่งทหารออกไปร้อยคนนะครับ เอาขอให้ ยอมให้ยอมตายได้เจ็ดสิบ สามสิบเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยอมให้ตายได้เลยขอให้อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเป็น winner แค่นั้นพอแล้วถูกไหมครับถ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ชนะได้ เป็นไงครับขึ้นบวกขึ้นเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาสองเท่าก็พอนะเท่ากับเจ็ดสิบ บวกสองร้อยจะกลายเป็น มันต้องคูณคูณสามนะมันก็กลายเป็นสองร้อยสิบนะครับ เพราะฉะนั้นเราหายไปสามสิบเป็นไงครับเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นปะ พอร์ตโตไหมพอร์ตโตครับ ถูกไหมไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือตรงนี้นะที่มันหายไปนะครับเพราะฉะนั้นพอร์ตโตครับผมบอกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเลือกหุ้นแม่นทุกตัวเพราะไม่มีใครรู้อนาคตอยู่แล้วถ้าวันนี้ผมรู้อนาคตนะผมจะลงทุนหุ้นตัวเดียวครับ ถ้าผมเป็นโดเรมอนนะมาจากอนาคตอีกห้าปีข้างหน้าเราย้อนเวลามาวันนี้นะ ผมรู้แล้วถูกไหมว่าตัวไหนมันจะขึ้นเป็น super stock ในอนาคตตัวไหนจะขึ้นสิบเท่าตัวไหนขึ้นยี่สิบเท่าผมก็ดูว่าตัวไหนขึ้นมากสุดเป็นไงครับเราก็ย้อนเวลากลับมาซื้อตัวนั้นใส่เงินที่ตัวนั้นตัวเดียวขายบ้านขายรถใส่ตัวเดียวได้เลยครับแล้วถือรอยังไงก็ไป แต่ประเด็นคืออันนั้นมันคือโลกการ์ตูนไงครับมันไม่ใช่โลกแห่งความจริงความจริงคือเราใช้ชีวิตวันนี้เดินทางไปข้างหน้าเราไม่ได้ใช้ชีวิตจากข้างหน้าย้อนหลังกลับมาในอดีตส่วนตัวผมนะผมเน้นการการกระจายลงทุนมากเพราะว่าหนึ่งเราไม่อยากเฝ้าหุ้นสองเราไม่อยากต้องเครียดกับการลงทุนนะครับพอเราใส่หุ้นไปตัวละน้อยตัวละน้อยตัวละน้อยเนี่ยนะครับคำถามคือว่ามันเป็นบี้หัวแตกไหมผมบอกไม่ว่าไม่ไงก็เพราะอะไรเพราะแต่ละตัวที่เราลงทุนไปอ่ะปันผลตัวละ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ รวมๆกันแล้ว average port ปันผล สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโตปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอโตมหาศาลนะครับ นะอันนี้ยังไม่รวม capital gain นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้วิธีการลงทุนอย่างเงี้ยได้ครับ นี่คือหลักการสุด Classic สามข้อครับที่ผมใช้ในปัจจุบันก็คือหนึ่งเลือกแต่หุ้นที่ดี ตัวไหนไม่ดีตัวไหนหนี้สินเยอะๆตัวไหนดูกำไรไม่สม่ำเสมอผมไม่ลงทุนสองเราจะลงทุนแต่อะไรครับหุ้นที่ปันผลสูงๆหน่อยนะเพื่ออะไรเพื่อถ้าเกิดหุ้นที่เราเลือกมามันผิดตัว นะครับแล้วมันเป็นหุ้นที่มันลงต่อแต่ปันผลเราได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเราได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเงินเราก็โตขึ้นเราจะสามารถรอมันกลับมาได้นะครับแล้วข้อสุดท้ายคือพอเราเลือกหุ้นแล้วทั้งหมดแล้วยังไงก็แล้วแต่อย่าไว้ใจหุ้นกระจายลงทุนนะครับกระจายลงทุนไปให้มากสุดนะครับผมแนะนำที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ตัว บวกนะครับขึ้นไปได้เลยนะหรือ limit ไว้เลยครับตัวหนึ่งไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต นะครับหมายความว่าสมมุติเรามีเงินทุนสิบล้านนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ของสิบล้านอ่ะประมาณเท่าไหร่ประมาณ สามแสน เอง นะ สามแสน บาทต่อตัวครับ แค่นั้นพอนะครับ limit ไว้เท่านี้แล้วรับรองว่าพอร์ตการลงทุนของคุณผลตอบแทนในการลงทุนของคุณจะโตขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับแทนที่วันนี้เราจะไปลงทุนในกองทุนรวมเรามาสร้างกองทุนของตัวเองด้วยน้ำมือของเราเอง นะครับผมว่ามันให้ผลตอบแทนที่ดีมากกว่าเราได้รับปันผลเต็มๆนะครับ Capital Gain เราก็ได้เต็มๆนะครับนี่คือ การดีไซน์พอร์ตการลงทุนนะครับให้มองการลงทุนระยะยาวนะแต่ว่าวิธีการนี้จะใช้ไม่ได้กับการลงทุนระยะสั้นนะครับอย่าเอาวิธีการผมไปใช้ในการลงทุนระยะสั้นนะไม่ได้ผลนะครับเพราะ logic ในการคิดวิธีคิดหรือว่าเป้าหมายในการลงทุนมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นพอเป้าหมายต่างเราต้องใช้กลยุทธ์ที่ต่างกันไปนะครับแต่ว่าหลักการที่ผมบอกในวันนี้ใช้ในการลงทุนระยะยาวถ้าใครไม่อยากเฝ้าหุ้น อยากให้เงินค่อยๆเติบโตเติบโตอย่างมั่นคงอย่างปลอดภัยนะให้ความเสี่ยงกดกดความเสี่ยงให้ต่ำมากที่สุดเอาหลักการสามข้อนี้ไปใช้ได้เลยนะครับรับรองว่าพอร์ตของพวกเราจะโตขึ้นแบบมหาศาลในอนาคตอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าอย่างแน่นอนครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ก็เดินทางกันมาถึง เจ็ดหมื่น กว่า subscriber แล้วนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับการสนับสนุนจากพวกเราทุกคนนะครับที่คอยติดตามผม Shopkrabb มาตลอดนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆที่จะเป็นความรู้ทางด้านการลงทุนให้กับพวกเราอีกมากมายอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับ